สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เรามาเจอกันประมาณ สาม คลิปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ สิบสาม ของงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะ แนวทางนั้นแอดจะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิม แล้วก็จะเรียงตามที่ได้อ่าน หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นโชว์ให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะทุกทางหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลย แต่ถ้าแนวทางไหนไม่มีในคลิปนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ แอดก็จะลงให้ในคลิปต่อๆไปนะ สำหรับในคลิปนี้ แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของแอดระเด่นนะคะ ซึ่งแอดได้มาสองฉบับนะคะ เป็นแนวทางเลขวิ่งบนนะคะ แล้วก็แนวทางที่เป็นคู่โต๊ดบนนะ แนวทางของเลขเด่นสิบบนแอดเวียงพิง แนวทางของแอดป้อมสายแข็ง แนวทางของลาภผลพูนทวี โดยศิลปเนื่องนะคะ แนวทางของซึ่งหัวยังโยม แนวทางของสุภาพบุรุษสุดแสบนะคะ แนวทางของอาจารย์หมอน นักคำนวณ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะ เป็นดับบนแล้วก็ดับล่างตรงๆนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เริ่มที่แนวทางของแอดระเด่นนะคะ สำหรับเจ้านี้แอดได้มาสองฉบับ ฉบับแรกนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งบนมาตัวนะคะ ซึ่งเราก็เข้าใช่ไหม นี่เข้าเลขศูนย์นะ ศูนย์อยู่ที่หลักสิบบนใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันเรียบร้อยนะคะ ก็ให้วิ่งบนอยู่ที่หนึ่งกับสองนะคะ ใครที่รอ ใครที่ขอมาแอดลงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ลุ้นกันนะคะว่าเลขวิ่งบนมาตัวแอดเด่นในงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ งวดนี้ให้มาคือหนึ่งกับสองนะ ต่อมาค่ะ ฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นในทางคู่โต๊ดบนนะคะเรือนก็เข้าใช่ไหมคะ เข้าศูนย์หกสองตัวบนตรงๆนะคะ ใช่ไหม สำหรับในงวดนี้ให้คู่โต๊ดบนมาก็จะมี หนึ่ง สาม สอง สาม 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 หนึ่ง สี่ สอง สี่ และ สาม สี่ งวดนี้จะเข้าอีกไหม เราก็มาลุ้นกันนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของ แอดเวงพิงนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นหลักสิบบนนั่นเองนะ สำหรับคุณเรียนเข้าใช่ไหม เข้าเลขศูนย์นะคะ ศูนย์อยู่ที่หลักสิบบน สำหรับในงวดนี้ แอดเวงพิงให้เด่นหลักสิบบนอยู่ที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหม เราก็มาลุ้นกัน สำหรับใครนะคะที่รอแนวทางของแอดเวงพิง แอดลงเลขเด่นหลักสิบบนให้นะคะ สำหรับฉบับอื่นๆ ถ้าแอดได้มาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ แอดก็จะลงให้อีกทีนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางของแอดป้อมสายแข็ง ที่ร้านก็เข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่นเจ็ดใช่ไหม เจ็ดอยู่ที่หลักสิบล่างนะคะ แล้วก็ได้เจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างตรงๆนะคะ งวดนี้แอดป้อมสายแข็งเข้ามาเรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ ตัวเลขก็เยอะนิดนึงนะคะ เป็นแนวทางสองตัวสามตัวนะ อ่ะ เรามาดูนะคะ แนวทางบนเด่นอยู่ที่ ศูนย์ สาม เก้า ให้ส่วนตัวบนมานะคะ ก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าห้า และ สามห้า นะคะ ส่วนทางล่างสองตัวนะคะ ก็จะมี สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ตามนี้นะคะ แนวทางสามตัวบนอยู่ด้านล่างนะคะ อ่า ก็จะมี สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า สี่สามห้า สี่เก้าสาม สี่เก้าห้า แปดศูนย์สาม แปดศูนย์ห้า แปดเก้าสาม แปดเก้าห้า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ และ เก้าศูนย์ห้า นะคะ สำหรับแนวทางแอดป้อมสายแข็ง แอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกันนะ แคปหน้าจอไป ถ้าใครรอหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ แอดป้อมสายแข็งนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของ ลาภผลพูนทวีโดยสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะเจ้านี้ไม่เข้าทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขสองตัวเนาะสำหรับในงวดนี้มีท่านหนึ่งขอมาด้วยนะคะแอดเพิ่งได้ลงให้สำหรับในงวดนี้นะคะลาภผลพูนทวีโดยสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องให้มาเลขเด่นนะห้า เจ็ด เก้านะคะห้า เจ็ด เก้าเลขเด่นสามตัวเหมือนเดิมนะคะแล้วให้แนวทางสองตัวมาด้วยนะคะก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า สี่ และ เก้า แปด นะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่าจะขึ้นมาได้ไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะใครที่ขอมาลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะแคปหน้าจอไปแล้วเราก็ลุ้นกันนะ อ่าต่อไปค่ะเป็นแนวทางของซื้อหวยยังโยมเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมานะคะก็บอกว่าอ่า ให้หา แนวทางที่มีรูปเณรให้หน่อยนะคะ ปกติแล้วนะคะแอดก็ลงให้ฉบับนี้นะคะที่มีรูปเณรเนาะซื้อหวยยังโยมให้มานะคะก็จะมี ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม แปด ศูนย์ สาม และ สี่ แปด นะคะลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ขอมานะแคปหน้าจอไปนะคะแคปหน้าจอไปนะ แล้วเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่า ซื้อหวยยังโยมนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณสุภาพบุรุษสุดแสบนะคะเจ้านี้ได้มาเป็นบางงวดนะต้องบอกก่อนเลยสำหรับในงวดนี้อาจได้มาคือเจ็ดสามศูนย์นะคะเจ็ดสามศูนย์ซึ่งอย่าลืมตัดนะอาจจะเป็นเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์หรือว่าสามศูนย์ก็ได้นะคะ อ่างวดนี้ศูนย์จะมาอีกไหมเนาะเพราะว่าศูนย์มาแล้ว แนวทางบนก็คือสองงวดใช่ไหมคะซึ่งอยู่ที่หลักสิบอ่าในงวดนี้ศูนย์จะยังอยู่ไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะแอดว่าสามศูนย์ศูนย์สามงวดนี้จะดังมากๆนะคะโดยเฉพาะเจ็ดสามศูนย์อ่าคิดดูแล้วนะคะ อ่าว่าน่าจะดังนะคะอ่าก็ลุ้นกันนะคะว่าเจ็ดสามศูนย์จะมาหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางของ อาจารย์หมอนนักคำนวณนะคะ เจ้านี้แอดได้มาเป็นบางงวดนะ ให้มาแนวทางชุดสรุปมองที่เลขสี่นะคะ อ่า ก็จะมี สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ และ สี่หนึ่ง ซึ่งเน้นๆคือเลขสี่ใช่ไหมคะ อาจจะรูปไปเลยก็ได้เนาะ <laughs> หรือว่า อ่า แนวทางท่านนี้อาจจะมาบนไหมหรือเปล่านะคะ อ่า ก็มาดูกันนะคะ สำหรับเลขสี่เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะมายาก นะ ใช่ไหมคะ สี่ไม่ค่อยมาเนาะ <laughs> ใช่ไหมคะ หรืองวดนี้อาจจะมาก็ได้ นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าสี่จะมาไหม ถ้าสี่มาเนี่ยแอดชอบนะ แอดชอบตัวนี้นะ ชอบ นะ ชอบสี่เก้านะ แอดชอบนะคะ แต่ว่าจะมาไหม เราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางเลขดับหรือปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของอาจารย์ก้าหมวกขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นดับคู่บนตรง แล้วก็ดับคู่ล่างตรงนั่นเอง สิบ ชุดนะคะ สำหรับคุณยานั้น ดับคู่บนตรงนั้นผ่านนะคะ อ่า เรามาดูกันสำหรับงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ ให้มาดับบนตรง สิบ ชุดนะคะ ก็จะมี หนึ่งเก้า สองสอง สามห้า สี่แปด ห้าหนึ่ง หกสี่ เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าสาม และหก เอ่อ และศูนย์หก นะคะ อ่า แคปหน้าจอไปนะ อยู่ฝั่งซ้ายมือแอดนะคะ อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหม อืม ตามนี้นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือแอดนะ แล้วเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่า อันนี้คือดับคู่บนตรงนะคะ ตรงๆเท่านั้นนะ และฉบับที่สองฝั่งขวามือแอดนะคะ ก็จะเป็นดับล่างตรง สิบ ชุดนะคะ งวดที่แล้วนั้นไม่ผ่านนะ เห็นไหม เห็น เจ็ดหนึ่งไหมคะ ไม่ผ่านเนาะ สำหรับในงวดนี้นะคะ อาจารย์ก้าหมวกขาวก็ให้ดับคู่ล่างตรงอยู่ที่ แปดศูนย์ เก้าเก้า ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ ห้าสาม หกสอง และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ อ่า เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านหรือเปล่าสำหรับดับคู่ล่างตรงของอาจารย์ก้าหมวกขาวนั่นเองนะคะ ทั้งแนวทางที่เป็นดับคู่บนตรงแล้วก็ดับคู่ล่างตรงนะคะ อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนะ สำหรับงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านหรือเปล่าทั้งสองฉบับนี้นะคะ ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเลขดับสามารถเลื่อนมาที่ท้ายคลิปได้เลย เพราะว่าแอดลงมาที่ท้ายคลิปนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย เพราะว่าแอดเพียงนำแนวทางมาแบ่งปันกันเท่านั้นนะคะ สำหรับในวันนี้แอดลงแนวทางให้ทั้งหมด สาม คลิป คลิปนี้คลิปแรกนะคะ แล้วเรารอดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ